สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Play Store นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เจอกับปัญหา Play Store โหลดไม่ได้ โหลดช้ากำลังรอดาวน์โหลด เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ปัญหากันได้เลยค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆมาที่ การตั้งค่านะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่มือถือแต่ละรุ่นของเพื่อนๆนะคะ แต่ให้เราพยายามดูคำสั่งหรือว่าเมนูที่คล้ายๆกันนะคะ อันนี้จะเป็น Android ของ Oppo นะคะ แล้วก็ให้เรามาหาพวกแอปต่างๆนะคะ ในเครื่องนี้เขาก็จะอยู่ที่ตรงนี้เนาะ การตั้งค่า แล้วก็ จัดการแอปพลิเคชัน ที่เขาจะเก็บพวกแอปอะไรต่างๆ พวกนี้ค่ะ แล้วก็เราจะเจอพวกแอปต่างๆ ใช่ไหมคะกำลังใช้งานติดตั้งแล้วทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้เรามาหาแอปที่ชื่อว่า Google Play Store ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ให้มาเลือกที่ล้างแคชตรงนี้นะคะ เขาก็จะทำการล้างแคชให้เรา แล้วก็มาที่ล้างข้อมูลตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ตกลงนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ล้างสองอย่างออกไปแล้วใช่ไหมคะ ให้เราแบ็กออกไปนะคะ แล้วก็เข้าที่ Play Store ตรงนี้ค่ะ ให้เรามาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็เลือกแอปและเกมของฉันตรงนี้นะคะ จะเห็นแถบสามแถบตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรา เราจะเห็นแอปต่างๆนะคะ ที่เราเคยติดตั้งไว้แล้วก็ที่เราลบออกไปแล้วอะค่ะ ไม่ได้อยู่ในอุปกรณ์นี้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นแอปที่เราติดตั้งแล้วก็ลบไปแล้ว แต่ว่าประวัติของ Play Store เขายังเก็บประวัติว่าเรามีการดาวน์โหลดอะไรมั่งตรงนี้ไว้อะค่ะ ดังนั้นให้เรามาลบพวกแอปต่างๆ พวกนี้นะคะ ออกไปให้หมด เพราะว่าจะได้ไม่ถ่วงกับหน่วยความจำของ Play Store ตรงนี้ค่ะ ก็ให้เรามาคลิกตรงเครื่องหมายกากบาทตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตกลงนะคะ ก็ให้เรามาไล่ลบให้หมดนะคะ ตรงนี้ ก็จะทำให้พื้นที่ของ Play Store เราอะค่ะเพิ่มขึ้น ทำให้เวลาเราดาวน์โหลดแอปต่างๆอะค่ะไม่ค้าง ไม่รอเราดาวน์โหลดนานเกินไปอะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่เจอปัญหาการดาวน์โหลดแอปต่างๆ ช้าหรือว่าโหลดไม่ได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ